เรื่องไหน
โสดแล้วสวย
โสดแล้วสวย
ออร่า
จริงเหรอคะ
ออร่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นน่ะเออเราแค่รู้สึกว่าเออเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่น้อมรับใช่ไหมคะ
น้อมรับค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะหลายคน
ก็ถามว่าเห็นมีมตัวเองบ้างไหม
เห็นมีมค่ะ ขอบคุณมาก น่ารักมากเออ
ความรู้สึกที่ได้เชิดยืดตัวตรง
มันเลิศ
เพราะหลายคนรู้สึกว่าแบบว่า
มันเป็นยังไง หลังจากที่เราอาจจะต้องแบบดึงตัวเองยังไง
คือเห็นรูปเป็นมีมที่เป็นมีมยิ้มกับที่ยืนอะ
ยืน
ยอมรับว่าตกกระจายเพราะเราไม่คิดว่ามันเป็นภาพเราก็เป็นของเรา
เอาเราไม่ได้
เออ
ปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างปกติ แต่ที่รูปออกมามันแบบอู
มันดู
และด้วยสถานการณ์มันดูทรงพลังนะ
สตรอง
เออแล้วยิ้มมุมปากแบบนั้นมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชาว
พยายามทำ
หลายคนพยายามทำตาม
ใช่
โยก็พยายามทำเหมือนกัน
ซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ดีมันไปเอง
มันไม่รู้ตัวเหรออ๋อ
ใช่ค่ะไม่รู้ตัว นะตอนนี้ก็แบบเวลามีคนมาขอถ่ายรูปขอยิ้มแบบโยเกิร์ตก็จะแบบเอาละไง
อ้าว
เอาละไงทำยังไงอะ
แบบโยเกิร์ตแล้วก็ยืนแบบโยเกิร์ตด้วย
เออเราจะทำยังไงอะไรเอาไม่รู้ตัวว่ามันออกมาเป็นแบบนั้น
อ๋อสรุป
ไม่รู้ตัว
ชาวเน็ตเขาคิดแทนไปเหรอคะเนี่ยแต่คิดแล้วโดนใจโยเกิร์ตไหม
ชอบค่ะกดไลค์
ไม่อย่างนั้นก่อนจบอะทำ
ยิ้มแบบโยเกิร์ตเหรอ
รูปนั้นรูป
สักหนึ่งสักหนึ่ง
สักหนึ่ง
อะไร
จิก
โยเกิร์ต
ยิ้มแบบโยเกิร์ต
กล้อง
จิก
เหรอ
ยิ้ม
กล้อง
จิกกล้อง
แบบโยเกิร์ตที่แบบ
ยิ้มมุมปาก
วิธีการยิ้มด้วยวิธีการ
อาบีฟทรงพลัง
ขาไปเลย
ยิ้มด้วย
ลองดู attitude เหมือนเราถ่ายแบบ
อ่ะบีบบีบ
ทรงพลัง
ตอน ยิ้มแบบโยเกิร์ตด้วย
ชนะฉันมา
ไหล่ต้องยืดอย่างนั้นตึงนะ
ไหลต้องยืดหลังตรง
ไหล่ยืดหลังตรงนะ
เออ
อาจิกกล้องมาหน่อยแซ่
มันมีหลายคนแบบฝึกยิ้มแบบโยเกิร์ตด้วยฝึกยิ้มแบบมุมปากอะไร
พอแล้ว
ฝึกยิ้มแบบมุมปาก
สักอย่างหนึ่งอะ
ฝึกทุกวันก็ยังทำไม่ได้ตามรูปนั้น
ยิ้มแบบเบาๆอะที่แบบ แสดงว่าเจ้าตัวเองก็ยังทำไม่ได้
ยังงงอยู่ว่าทำมาได้ยังไง
ใช่ทำไม่ได้ยังงงเหมือนกันเห็นรูปมาแล้วก็ตกใจมากว่า
เออ
โอเคกับ
จะค่ะพี่โยขอบคุณ
เออชอบชอบ
ขอบคุณมาก
นะ
โอเคขอบคุณนะ
ค่ะ
อะไรถึงแฟนๆหน่อย
คะเบาๆเบาขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณจริงๆพูดไปหลายรอบแล้วขอบคุณตรงนี้อีกครั้งคือ ขอบคุณที่ support อุ้ยเดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้แล้วนะ <laughs> มีความหมายกับโยมากๆเป็นกำลังใจที่ดีมากๆขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ
กำลังใจให้การโย
love love อ่ะยิ้ม
ยิ้มค่ะ ยิ้มมุมปากค่ะ
เดี๋ยวก็ไปฝึกก่อนนะ
วันนี้เราไม่ต้องเห็นปานวันนี้เรายิ้ม
มันต้องมาด้วย inner เนาะ เราบังคับไม่ได้นะ
ขอบคุณค่ะ insert อีกไหมคะ